สวัสดีครับ ตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับกำลังจะขับรถกลับบ้านคุณผู้ชม <laughs> โอ้ยมามามาเส้นไหนก็เส้นไหนโอ้โหผมตอนแรกไปเส้นนู้น ไปเส้นหน้าราชภัฏบุรีรัมย์จะออกไปทางเวียนช้างเหมือนที่เคยไปนั่นแหละคุณผู้ชมนะครับแต่ปรากฏว่าโอ้โหยังไม่ถึง หน้าเทคนิคดีด้วยซ้ำมียูเทิร์นผมยูเทิร์นเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม <laughs> เพราะว่าดีไงโอ้ยสงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์และสงกรานต์โอ้โห คนเล่นสงกรานต์มากจริงๆคุณผู้ชมมากมายนะครับผม เนี่ยดูซิดูซิ <laughs> โอ้ ความสุขความสุขปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะความสุขนะครับผมก็ติดก็เรียกอะไรนะรถติดรถติดก็คือแค่อันนี้ผมเข้าเส้นบกสนะฮะเส้นในเมืองคิดว่าเพราะว่าปีที่แล้วไม่มีแถวนี้นะคุณผู้ชมแต่ปีนี้โอ้ ว่าฝั่งนู้นหนักฝั่งนี้ก็หนักเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะจะกลับถึงบ้านกี่โมงกี่ยามเนี่ยเลิกงานหกโมง <laughs> จะกลับถึงบ้านกี่โมงนะครับกระผมโอ้ยนี่รถอาศัยช่วงรถไม่เคลื่อนตัวนี่แหละถึงได้ตามติดชีวิตเรานะครับนี่เล่นสงกรานต์การสนุกสนานอือหืออ้าวปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งยกให้เขาหน่อยอ้าวรถเคลื่อนตัวแล้วเดี๋ยวไปต่อนะครับ ผมกำลังคิดอยู่ผมจะไปเส้นไหนดีคุณผู้ชม อ่า โอ้โหสองข้างทางรถติดเป็นแถวเลย เออ ผมนึกว่าแต่เล่นเฉพาะเส้นนอกเส้นบายพาส ทีนี้เส้นในเมืองเส้นบกสก็เล่นด้วย เดี๋ยวผมจะหลีกไปตรงกลาง ไปตรงกลางเส้นนู้นเลยเส้นตรงกลางแล้วก็ไปโผล่แถว สวนลมจะเยอะอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจคุณผู้ชมนะครับนี่เห็นไหมปะแป้งมีความสุขเห็นไหมเนี่ยเราไปไหนก็ไม่ได้เลย <laughs> ขับรถต้องอระวังคุณผู้ชมต้องระมัดระวังเต็มที่นะครับกับบรรยากาศแบบนี้ต้องระมัดระวังเออ ระมัดระวังเออนะโอ้ผมนึกออกแล้วผมจะไปเส้นนู้น เส้นออกข้างนอกเลยดีกว่า ถ้าเส้นในคงไม่ได้แล้วผมจะเตลิดไปทางโรงแรมเทพนครยาวไปเลยคุณผู้ชมยาวไปเลยฝั่งนู้นนะครับ อืมเพราะว่าไม่น่าจะมีเล่นนะครับฝั่งนู้นนะโอ้ฝั่งนี้เล่นเยอะเลยนะครับอารถติดไฟแดงพอดี อ่าโอ้โหอ่ามีความสุขมีความสุขโอ้โอ้อ้าวมีเต้นด้วยแม่มีความสุขเหลือเกินโอเค <laughs> อ่ะโอ้โห สงกรานต์ปีนี้สงสัยอัดอั้นตันใจมานานนะครับก็เลยอ่ะตามสบายครับกับผมอืม เนี่ยถ่ายจนจะจบคลิปอยู่แล้วยังจะไม่ถึงไหนเลยคุณผู้ชม โอ้โห ยังไม่ถึงไหนเลยบุรีรัมย์ปีนี้รู้สึกแบบโอ้โหเล่นแบบโอ้โหมีความสุขกันมากเลย นะครับคุณผู้ชมนะครับนี่เล่นแบบมีความสุขโอ้โห อ้าวสาวสวยก็มีเยอะแยะเลย นะมีความสุขมีความสุขอ่าคนบุรีรัมย์มีความสุขเราก็มีความสุขด้วยนะครับ นี่ตั้งตั้งละตั้งตารอว่าใครจะมาจะได้สาดน้ำ ผมปกติเส้นนี้จะไม่ค่อยเล่นเยอะนะคุณผู้ชมนะเล่นห่างๆนิดนึงนะครับอ่าเส้นถนนบขสเนี่ย จะไปทางโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปกตินะเพราะว่าผมใช้เส้นเป็นเส้นเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงประจำนะครับจะหนักอยู่เส้นหน้าพลาซ่าอำเภอแล้วก็แถววงเวียนช้างจะหนักนะครับฝั่งนู้นจะหนัก ไม่คิดว่าปีนี้เขาจะมีทุกมุมเมืองทุกถนนเลยปีนี้โอ้โหเล่นหนักเล่นหนักเล่นหนักอ่ะโอเคต่อกันไปนะครับ โอเค โล่งแล้ว <laughs> ออกจากมุมได้แล้วโอ้อาอาโอเคเดี๋ยวจะไปดูทางนู้นต่อนะครับว่าจะไปถึงเส้นไหนบ้างอ่ะอันนี้ถนนเส้นอ่ากลางเมืองเลยนะครับก็โล่งๆสบายๆนะครับ อ่าติดไฟแดงก็คุยต่อนะครับอ่ามาถนนเส้นนี้แล้วรู้สึกโล่งแล้วโล่งใจแล้วโล่งใจแล้วอ่าอ่าเขามีความสุขอยู่บางเส้นนะโอเคเอาไฟเขียวแล้วครับ อ่ะยังมีปลาปลายคุณผู้ชมเส้นนี้มีปลาปลาย ก็เลยต้องปัด <laughs> โดนสาดมาเหมือนกันนะครับมีปลาปลายเส้นนี้มีปลาปลายเดี๋ยวไปดูอีกเส้นต่อไปนะครับ โอ้โหเส้นนี้เส้นนี้ เอายังมีอีกยังมีอีกอ่า โอ้โหเอออ่ะบางคนก็เก็บกลวย เออนี่เห็นไหมตั้งเต็นท์กันอย่างนี้เลยบุรีรัมย์บ้านผม บุรีรัมย์บ้านผมโอ้มีความสุขมีความสุขเอออ่าอ่าอ่าแต่ผมจะถึงบ้านตอนไหนครับกระผม อ่าถึงนี้ละเมื่อกี้เปิดสายันสัญญา <laughs> เดี๋ยวลิขสิทธิ์เพลงเข้าอีกยากอีกผมอ่ะนี่นี่มีความสุขมีความสุขอ่ะโอ้ผมตามรถไอ้นี่เลย <laughs> ผมจะไปทางโรงแรมเทพนครครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะออกกลับบ้านนะครับไม่ใช่ว่ามาเล่นสงกรานต์นะครับผมผมหาทางกลับบ้านครับ <laughs> ผมเป็นคนเอ่อเคยเล่นครั้งหนึ่งมั้งตอนที่ ตอนตอนไหนตอนไหนจำไม่ได้แล้วมีครั้งหนึ่งนั่งรถปิกอัพไปเล่น เออตอนไหนปีไหนนานมาแล้วเมื่อยี่สิบกว่าปีแล้วคุณผู้ชมยี่สิบกว่าปีแล้วอ่ะอ่ะมามามาสาดกระสาดสาดกระสาดเออสาดเลยสาดเลยเออเอออ่ะอ่ะอ่ะเอาสาดกระสาดโอ้โห อ่ะไฟแดงพอดีครับผม ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายตอนหยุดไฟแดงนี่แหละคุณผู้ชมถ้าทำถ้าไฟเขียวไม่ถ่ายแล้วขับรถอยู่จะไม่ถ่ายเพราะว่าอันตรายนะครับตอนไฟแดงนี่ไฟแดงก็จะถ่ายเราถ่ายอ่านี่แหละบรรยากาศที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอันนี้ผมมาเส้นที่ไม่ค่อยมีคนเล่นสงกรานต์นะคุณผู้ชมนะครับเส้นที่เล่นสงกรานต์เราไปไม่ได้หรอกครับเราไปไม่ได้เล่นสงกรานต์เราไปไม่ได้จริงๆฝั่งนู้นนะครับ โอ้เอายังไม่ถึงเขียวเลยแหมคันหน้านี่ก็รีบเหลือเกินผมจะตรงไปนะครับผมจะไม่เลี้ยวเพราะว่า อันตรายโอ้โหเห็นไหมรถติดเต็มเลยไหมเนี่ยแสดงว่าเล่นสงกรานต์กันน่าดูเลยผมจะตรงไปถ้าเลี้ยวนี่คือติดแน่นอนครับผม อ้าวตกลง รถติดคุณผู้ชมไฟแดงอีกรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะเบี่ยงไปทางไหนดีล่ะ อืมมีที่เบี่ยงไหมนะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าจะมีที่เบี่ยงไปทางไหนบ้าง เออเพราะว่าในเมืองติดแน่นอนครับผม เส้นตลาดติดคุณผู้ชมเส้นเมื่อกี้ติดมากๆเลยถ้าเลี้ยวซ้ายเออเลี้ยวขวาเมื่อกี้นะรับรองถึงบ้านหกทุ่ม <laughs> อ่ะเส้นนี้ปลอดโปร่งแล้วครับ โอ้โหฝั่งนี้รถแห่เลยคุณผู้ชม ดูที่เปิดน้ำโอ้โห อ่ะเส้นนี้ถึงอ่ะละลมแล้วละลมแล้วละลม ผมมาทางวัดวัดอีสาน นะครับวัดอีสาน ไม่งั้นไม่งั้นจะจะไม่ได้กลับบ้านโอ้น้ำท่วมเลยเพราะว่า โอ้เล่นน้ำกันรุนแรงมากเลยโอ้แสดงว่านี่แถวนี้เขาต่อท่อน้ำยังไงกันขนาดนี้เหรอ <laughs> อ่าโอเคอ่ะไปต่อคุณผู้ชมไปต่อไปต่อ อ่ะฝนมาแล้วนะครับ ตอนนี้จะถึงบ้านแล้ว มาทางเส้นเทพนครนะครับแล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ก็เส้นจะถึงบ้านแล้วหลายๆคนก็กำลังขับรถกลับกันนะครับเออนะ อันนี้มีที่ตั้งกล้องด้วยโอเคเลย อืมแต่ที่ตั้งกล้องราคาถูกก็อย่างนี้แหละเห็นไหม มันก็จะสะเทือนตามรถอีกโอ้ยากเนาะคุณผู้ชมนะครับผมโอเคนะครับอ่ะมาก็พามาดูบรรยากาศเฉยๆนะครับว่าเอ่อช่วงสงกรานต์ปีนี้ผมกลับบ้านยังไง <laughs> กลับบ้านยังไงปีนี้กลับบ้านยังไงเออคุณผู้ชมโอ้ยนะครับนี่ก็จะถึงบ้านแล้วโอเคนะจะเจอกันในช่วงต่อไปของเอ่อตามติดชีวิตเรานะครับกับปองวรวัฒน์นะครับสวัสดีครับ